รายการพระเครื่องยอดนิยมในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมารับชมเรื่องราวของวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งย่านบางขุนเทียน ผู้มีพลังจิตแก่กล้า รอบรู้ในพุทธานุคมและไสยเวท จึงทำให้ท่านโด่งดัง จนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของผู้ที่ศรัทธาตั้งแต่กาลก่อนจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
หลวงปู่เอี่ยม หรือเจ้าคุณเท่า หรือพระภาวนาโกศล ท่านเป็นชาวบางขุนเทียนมาแต่กำเนิด เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นบุตรของนายทองและนางอู่ เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด โยมทั้งสอง ได้นำท่านไปฝากเรียนอยู่ที่สำนักวัดหนัง จนถึงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านจึงทำการอุปสมบท ณ ที่วัดราชโอรส ท่านเคร่งและศึกษาด้านปริยัติธรรมมาก และชั่วระยะหนึ่ง ท่านก็ย้ายไปอยู่ที่วัดนางนอง โดยได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่รอด ซึ่งกำลังเลื่องชื่อมากในด้านวิทยาคมขลัง หลวงปู่เอี่ยม ท่านได้หันมาสนใจในด้านไสยเวท จนถึงขนาดได้เป็นศิษย์เอก ที่พระอาจารย์รักมาก ครั้นต่อมา ในปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ หลวงปู่รอด ได้ถูกถอดจากสมณศักดิ์เดิม ให้เป็นพระสงฆ์ธรรมดา หลวงปู่รอดจึงได้ย้ายพระอาราม ไปครองอยู่ที่วัดโคนอน โดยมีเจ้าคุณเท่าตามไปรับใช้อยู่ที่วัดโคนอนด้วย ต่อมาไม่นานนัก หลวงปู่รอดท่านได้ถึงแก่มรณภาพ หลวงปู่เอี่ยม ท่านก็ได้ครองตำแหน่งเจ้าอาวาส ปกครองวัดโคนอน สืบแทนพระอาจารย์ต่อไป เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ในหลวงรัชกาลที่ห้า ได้โปรดเกล้าให้หลวงปู่เอี่ยม ไปครองวัดหนัง และรุ่งขึ้นอีกหนึ่งปี องค์สมเด็จพระปิยมหาราช ก็ได้พระราชทานสมณศักดิ์ให้แก่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นพระราชาคณะที่ พระภาวนาโกศล ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกัน กับพระอาจารย์ของท่านนั่นเอง ท่านได้ครองวัดหนัง อยู่นานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเศษ จนถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า รวมอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี และวันนี้ รายการพระเครื่องยอดนิยม จะพาท่านผู้ชม มารู้จักกับอีกหนึ่งวัตถุมงคล ที่เป็นที่นิยม และมีราคาการเช่าหาที่สูงมากอีกรุ่นหนึ่ง ที่หลวงปู่เอี่ยม ท่านได้สร้างเอาไว้ พระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นสร้างเขื่อน จัดสร้างขึ้น ในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ซึ่งกล่าวกันว่า หลวงปู่เอี่ยม ท่านมีแรงบันดาลใจจากพระกริ่งตั๊กแตนของเขมร ที่ใช้บูชาติดย่ามอยู่ จึงนำสายประคำ ที่มีลักษณะเป็นเม็ดตุ่ม ซึ่งเป็นจุดเด่น ของพระกริ่งเขมรจุดไข่ปลา มาใช้ในพระชัยวัฒน์วัดหนัง ซึ่งมีการเทหล่อแบบโบราณ เพื่อสมนาคุณ ให้กับผู้ที่ได้ร่วมทุน ร่วมแรง สร้างเขื่อนกั้นน้ำหน้าวัดหนัง ลักษณะโดยรวม จะเป็นรูปทรงแบบพระกริ่งตั๊กแตน แต่แปลงศิลป์เป็นแบบพระพุทธรูปไทยขนาดเล็ก ก็คือพระชัยวัฒน์มีประคำที่คอ และมีลักษณะพิเศษที่ก้นจะอุดชันโรง ลักษณะโดยรวม เป็นพระกริ่งตั๊กแตน พระพุทธรูป ลักษณะขนาดเล็ก ซึ่งจะมีสองขนาด ขนาดใหญ่ไว้สำหรับผู้ชาย ขนาดเล็กไว้สำหรับผู้หญิง บางว่ามีเนื้อกลับดำเพียงเนื้อเดียว แต่หาเป็นจริงไม่ การเทหล่อโบราณ มีอยู่ด้วยกันถึงสามครา ยอดช่อและก้นช่อ เนื้อยังต่างกัน บางองค์แก่ทอง บางองค์แก่ทองแดง บางองค์ออกสำริดแบบพระบูชา บางองค์กลายเป็นชินไปก็เคยพบ ยึดถือตำหนิไม่ได้ เนื่องจากเป็นพระหล่อโบราณ บางองค์ระเบิด บิดเบี้ยวชำรุดบ้างก็มี พระชัยวัฒน์รุ่นสร้างเขื่อนใหญ่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง องค์ที่ลงรัก จะลงในขณะที่ชาติสีเลือดนก ยังไม่แห้งแล้วปิดทอง พระชัยวัฒน์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ก้นจะเจาะรูอุดด้วยชันโรง ดินเสก มีรอยตะไบ ทองเก่าตามสไตล์พระหล่อโบราณ พระชัยวัฒน์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่จะไม่เหมือนกับสำนักใดเลยก็คือ องค์พระพุทธรูปจะมีประคำรอบพระศอ บางท่านสันนิษฐานว่าจะเป็นการล้อพิมพ์มาจากพระกริ่งตั๊กแตน พระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นสร้างเขื่อน จะมีการจัดสร้างอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองพิมพ์ก็คือ พิมพ์เขื่อนใหญ่ หรือพิมพ์เบ้าแตก และพิมพ์เขื่อนเล็ก พระทั้งสองพิมพ์นั้น จะเป็นพระชัยวัฒน์ประทับนั่งปางสมาธิ ที่ใต้ฐานเจาะรูอุดชันโรง เนื้อเป็นโลหะผสมออกเหลือง และเนื้อสำริดดำกลับดำ ส่วนพระชัยวัฒน์พิมพ์เขื่อนใหญ่นั้น ระหว่างที่เกิดการเททองนั้น แม่พิมพ์มีการแตกร้าว พระที่ออกมาบางองค์จึงไม่ค่อยสวย ในบางท่านจึงเรียกพระพิมพ์นี้ว่า พิมพ์เบ้าแตก ส่วนพระพิมพ์เขื่อนเล็กนั้น ที่มีชื่อเช่นนี้ ก็เพราะองค์พระเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าพิมพ์เขื่อนใหญ่ จึงนิยมเรียกกันว่า พิมพ์เขื่อนเล็ก สำหรับราคาการเช่าหาบูชา ของพระชัยวัฒน์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นสร้างเขื่อน ทั้งพิมพ์เขื่อนใหญ่และพิมพ์เขื่อนเล็ก ถ้าว่ากันที่ความสวย ความสมบูรณ์ขององค์พระแล้ว ต้องเริ่มต้นกันที่หลักแสนเป็นต้นไป และนี่ก็คือเรื่องราวของพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนัง ยอดเกจิอาจารย์ยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย ที่ทางรายการพระเครื่องยอดนิยมนำเรื่องราวมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ในสัปดาห์หน้า รายการพระเครื่องยอดนิยมของเราจะนำเสนอเรื่องราวพระเกจิที่มีชื่อเสียง รวมถึงพระเครื่องและวัตถุมงคลที่เป็นที่นิยม แต่จะเป็นอะไรนั้นติดตามกันได้ในรายการพระเครื่องยอดนิยม ได้ทางช่อง Facebook และ YouTube โทนบางแค FC อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับรายการ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย ที Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ที่สุดของวัตถุมงคลแห่งปี การอัญเชิญมาบรรจบกันของสองสุดยอดพุทธคุณ เหรียญนางกวักโภคทรัพย์ หลังพระศิวลีเรียกลาภ นางกวักโภคทรัพย์ เทพีแห่งโชคลาภและการทำมาค้าขึ้น และพระศิวลีเรียกทรัพย์ พระอรหันต์แห่งโชคลาภ ตามตำนานที่เป็นที่ยอมรับกันมาอย่างยาวนาน โดยจะมีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ ครบถ้วนตามตำราโบราณ ในวันเสาร์ห้าเดือนเก้ามหามงคล บรรจุพุทธาคม โดยสุดยอดเกจิแห่งยุค อาทิ หลวงพ่อแย้มวัดไร่ขิง หลวงพ่อสมชายวัดปริวาส หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่ หลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์ หลวงพ่อชำนาญวัดชินวนาราม หลวงพ่อตีวัดหูช้าง หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ หลวงพ่ออิฐวัดจุลามณี และพระครูกิติวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรม เจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ ที่มาร่วมกันปลุกเสก เหรียญนางกวักโภคทรัพย์ หลังพระศิวลีเรียกลาภในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานจะมีการแจกเหรียญเรียกลาภฟรีจำนวน สามพัน องค์ ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วย สั่งจองวัตถุมงคล หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook โทนบางแค FC อย่าพลาด วันที่ ห้า กันยายน หกสาม นี้ เพราะท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของงานปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด